ป๊าด มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องป้องปายเฮามาเบิ่งนะครับผม รถไฟลอยฟ้านะครับ รถไฟลอยฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ทุกคนครับ ผลงานชิ้นนี้ก็เป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งนะครับผม ของผู้ใดบ่รู้นะครับผม ให้คิดเอา ให้ทายเอานะครับ พี่น้องครับ เบิ่งนะครับผม รถไฟลอยฟ้าคันนี้นะครับผม สีเหลืองคันนี้ เขาเอิ้นว่ารถไฟสายสีทองนะครับ ทุกคน รถไฟสายสีทองก็คือรถไฟสายที่แบบบ่มีคนขับนะครับผม บ่มีคนขับ แล้วก็บ่มีพนักงานที่แบบ เขาเอิ้นว่าพนักงานขับรถนะครับผม แต่สิเป็น อาจจะมีพนักงานติดอยู่เทิงรถไฟเป็นบางแห่งนะครับผม อาจจะเป็นพนักงานที่คอยดูแลความเรียบร้อยนะครับผม อยู่เทิงรถไฟสายนี้นะครับ ทุกคนครับ ก็รถไฟสายเหลืองสีนี้นะครับผม สายสีทองสีนี้ก็เป็นเส้นหนึ่ง เส้นที่เชื่อมต่อไปถึงสำโรงนะครับผม ถ้าถามว่าขี่ดีบ่ ก็มันก็สิยึกยักยึกยักจักหน่อยนะครับผม เพราะว่ารถไฟสายนี้มันสิมีล้อนะครับผม ล้อ แล้วก็มันสิบ่มีแบบคือจั่งรางแบบคือจั่ง BTS นะครับผม แต่ว่ามันสิมีล้อแล้วก็ประกบไปนำพื้นปูนนะครับผม มันสิเฮ็ดให้ยึกยักยึกยักนิดนึงนะครับ ทุกคนครับ ขี่รถไฟสายนี้ก็คือจั่งขี่อันนั้นพวกไอ้เครื่องบินหรือขี่อิหยังจักอย่างนี่ล่ะพี่น้องครับ ข้างนอกก็เบิ่งบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าเข้าไปข้างในนี่ใหญ่ใหญ่พี่น้องครับ พอเฮาขี่เสร็จเฮาก็สิลงสถานีสำโรงล่ะพี่น้อง ก็เบิ่ง ให้เบิ่งข้างนอก ด้านนอกบรรยากาศก็คือคล้ายๆ คือจั่งรถไฟ พวกรถไฟหัวกระสุนนะครับ ทุกคนครับ รถไฟความเร็วสูงนะครับ ทางที่จริงก็คือรถไฟสายสีทองที่แล่นบ่เร็ว แล้วก็บ่มีคนขับนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ